สวัสดีครับทุกคน คุณเคยฝันไหมครับ ว่าสักวันหนึ่งจะได้ขับเครื่องบินรบ บินทะยานอยู่เหนือก้อนเมฆ เสียงเครื่องยนต์คำรามอยู่ข้างหู พร้อมภารกิจสำคัญในการปกป้องน่านฟ้าไทย วันนี้มิกจะพาทุกคนไปรู้จักกับ สาม ตำนานแห่งฟ้า ตั้งแต่ F-16 Fighting Falcon ที่อยู่คู่กองทัพไทยมายาวนาน ไปจนถึง JAS สามสิบเก้า Gripen เครื่องบินรบสมองกลจากสวีเดน และปิดท้ายด้วยเรื่องราวของ MiG-21 เครื่องบินรบจากยุคสงครามเย็น ไม่ใช่แค่รู้จักกับเครื่องบินนะครับ แต่เราจะไปให้ถึงเส้นทางจริงสำหรับคนที่อยากเป็นนักบินขับไล่ตัวจริง ต้องเรียนอะไร ต้องฝึกยังไง ต้องเตรียมตัวยังไงตั้งแต่วันนี้ คลิปนี้อาจเปลี่ยนความฝันของใครบางคน ให้กลายเป็นเป้าหมายได้จริงครับ ไปเริ่มกันเลยครับ F-16 คืออะไร F-16 เนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ Multi-Role หมายถึงบินรบได้หลายบทบาท ไม่ใช่แค่รบกับเครื่องบินเท่านั้น แต่มันยังสามารถโจมตีภาคพื้นดิน สนับสนุนภาคพื้น สนับสนุนทหารราบ รวมไปถึงภารกิจต่อต้านเรือและลาดตระเวนทางอากาศได้ด้วยครับ มันถูกพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก่อนจะเริ่มประจำการจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ปัจจุบันสิทธิ์การผลิตทั้งหมดอยู่กับบริษัท Lockheed Martin ซึ่งก็ยังคงผลิตรุ่นใหม่ๆอย่าง F-16 Block 70 ออกมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน แล้วผลิตที่ไหน แน่นอนครับ F-16 เนี่ยผลิตในสหรัฐอเมริกาและถูกส่งออกไปมากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีประวัติใช้งานยาวนานและผ่านสนามรบจริงมาแล้วหลายสิบประเทศ สมรรถนะของ F-16 เครื่องบินลำนี้สามารถบินได้เร็วสูงถึงมัคสอง หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร พิสัยการบินไกลสุดเกือบ สี่พันสองร้อย กิโลเมตร ถ้าเติมถังเชื้อเพลิงเสริมนะ และติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ จรวดอากาศสู่พื้น ระเบิดนำวิถี และปืนกล เอ็ม สิบหก Vulcan ครับ ระบบเรดาร์ก็มีทั้งรุ่น Pulse Doppler และ อี เอส เอ แล้วเวอร์ชั่นแต่ละประเทศที่สั่งเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ ไทยเนี่ยมี F-16 กี่ลำ ประเทศไทยถือเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่นำ F-16 เข้ามาประจำการครับ ข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เรามี F-16 อยู่ประมาณ ยี่สิบ ลำ แต่บางลำก็ปลดประจำการไปแล้ว หรืออยู่ระหว่างการอัปเกรด ไทยมีหลายรุ่น เช่น F-16 เอ บี รุ่นเก่า F-16 เอ ดี เอฟ Air Defense Fighter F-16 เอ็ม แอล ยู Mine Light Upgrade และ Block สิบห้า Block ยี่สิบ ต่างๆ โดยประจำการอยู่ในฝูงบินของกองทัพอากาศ เช่น ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม ดอนเมือง ฝูงบิน สี่ศูนย์สาม ตาคลี และโคราชครับ จุดเด่นของฝูง F-16 ไทยนะ แม้เครื่องเนี่ยจะมีอายุมากแล้ว แต่นักบินไทยเนี่ยฝีมือดีมากครับ เคยคว้ารางวัลจากการฝึกร่วมระดับโลกอย่างเช่นคอบบ้าโกมาแล้ว และทางกองทัพเองก็มีการอัปเกรดเรดาร์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ และระบบอาวุธ ให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ สรุป F-16 เนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่ที่เร็ว ดุดัน คล่องตัว ซ่อมง่าย และรบได้หลากหลาย แม้จะผ่านมานานกว่า สามสิบ ปี แต่มันยังคงเป็นแกนหลักของกองทัพอากาศไทย และจะถูกใช้ต่อไปอีกหลายปีครับ ลำดับถัดไปมิกจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่หลายคนเรียกกันว่าสมองกลบินได้ หน้าตาอาจจะเล็กกว่า F-16 แต่ความสามารถเนี่ยไม่ได้เล็กตามเลยครับ มันคือยาสามสิบเก้า Gripen เครื่องบินรบจากประเทศสวีเดน ที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้และใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน Gripen เนี่ยอ่านว่า Gripen เป็นภาษาอังกฤษที่แปลว่ากริฟฟิน สัตว์ในตำนานที่ผสมระหว่างสิงโตกับนกอินทรี ถูกพัฒนาโดยบริษัทซาบประเทศสวีเดน เริ่มโครงการในช่วงยุค แปดสิบ ปลายๆนะฮะ แล้วก็บินครั้งแรกในปี พันเก้าร้อยแปดสิบแปด ก่อนจะเริ่มประจำการจริงในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบหก Gripen เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร สวีเดนเนี่ยเป็นประเทศเล็กแต่ต้องปกป้องตัวเองให้ได้ Gripen จึงถูกออกแบบมาให้บินขึ้นจากถนนไฮเวย์ได้ บำรุงง่าย ใช้คนขับแค่คนเดียว ใช้อุปกรณ์มาตรฐานนาโต้ได้ และมีระบบ Data Link เชื่อมโยงทุกหน่วยงาน ทุกหน่วยรบแบบเรียลไทม์ พูดง่ายๆคือมันไม่ใช่แค่เครื่องบินที่เน้นแรงสุด แต่มันคือเครื่องบินที่เน้นฉลาดสุด สมรรถนะของ Gripen ความเร็วสูงสุดเนี่ยมาร์ค สองจุดศูนย์ ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบิน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ เมตร พิสัยการบิน สี่พัน กิโลเมตร เมื่อมีถังเชื้อเพลิงเสริม ระบบเรดาร์ อี ซ่า รุ่น Raven อี เอส ศูนย์ ห้า รองรับอาวุธหลากหลาย จรวดอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น ระเบิดนำวิถี ปืนกล ยี่สิบเจ็ด มม นอกจากนี้ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ของ Gripen เนี่ยยังเป็นแบบดิจิตอลล้วนๆ แล้ว cockpit เนี่ยใช้จอสัมผัสแบบ Full Glass เหมือน iPad สำหรับนักบินเลยครับ แล้วไทยล่ะมี Gripen กี่ลำ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่นำ Gripen เนี่ยเข้ามาใช้งานครับ ไทยสั่งซื้อ Gripen รุ่น C C D จำนวน สิบสอง ลำ โดยแบ่งเป็น Gripen C แบบคนขับเดียว และ Gripen D แบบสองที่นั่งสำหรับฝึกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยประจำการที่กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี และมาพร้อมระบบควบคุมและอาวุธครบชุด รวมถึงเรดาร์ เอ อาร์ ไอ เอ อี ดับเบิลยู แอนด์ ซี ที่ใช้ร่วมกันบนเครื่องบิน ซาบ สามสี่ศูนย์ เพื่อควบคุมสนามรบทางอากาศแบบ สามร้อยหกสิบ องศา จุดเด่นของ Gripen นะ ขึ้นลงบนถนนได้ เติมน้ำมัน ซ่อม เปลี่ยนจรวดได้ภายใน สิบ นาที คล่องตัวสูง บินต่ำได้ดี ระบบอิเล็กทรอนิกส์และ Data Link เหนือชั้น บินได้ด้วยงบที่ประหยัดมาก ถูกกว่า F-16 เกือบ สาม เท่าต่อชั่วโมงบิน สรุปง่ายๆ Gripen คือเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่เน้นความคล่องตัว ฉลาด ประหยัด และก็ซ่อมง่าย เหมาะมากกับประเทศเล็กที่ต้องการ Air Force แบบคุ้มค่า แต่ไม่อยากเสียเงินระดับร้อยล้านเหรียญต่อลำ และตอนนี้ไทยเองก็ใช้ Gripen เป็นหนึ่งในหัวหอกหลักของการป้องกันน่านฟ้าเราเช่นกันครับ เปรียบเทียบ F-16 กับ Gripen เครื่องบินรบตัวจริง ใครคุ้ม ใครเจ๋งกว่ากัน ทีนี้ไปเปรียบเทียบกันชัดๆเลยว่า F-16 Fighting Falcon จากอเมริกา กับ JAS สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดน สองตัวนี้เนี่ย ใครคือพระเอกตัวจริงในน่านฟ้าประเทศไทย มาดูพื้นเพกันก่อน สรุปอีกทีนะ F-16 เนี่ย เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ Multi-Role พัฒนาโดยสหรัฐ เข้าประจำการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บินมาแล้วเกือบ ห้าสิบ ปี ส่วน Gripen เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่กว่าจากสวีเดน เริ่มใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เน้นเทคโนโลยีล้ำยุค ใช้งานคล่อง ซ่อมง่าย แล้วไทยใช้รุ่นไหน F-16 เนี่ย ไทยมีประมาณ ห้าสิบ ลำ แบ่งเป็นหลายบล็อก ตั้งแต่ A B จนถึง เอ ดี เอฟ เอ็ม แอล ยู Gripen ไทยมี สิบสอง ลำ เป็นรุ่น C โมเดลกับ D โมเดลทั้งหมด ประจำอยู่ที่กองบิน เจ็ด สุราษฎร์ธานี F-16 อยู่กับไทยมานานกว่า สามสิบ ปี Gripen เพิ่งมาเริ่มในช่วงหลัง แล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ครบเครื่องทันสมัย จุดเด่นของแต่ละฝ่ายนะครับ F-16 เนี่ยเด่นในเรื่องผ่านศึกมาเยอะ พิสูจน์ตัวเองในสนามรบจริง ซ่อมได้ทั่วโลก อะไหล่เยอะ อาวุธหลากหลาย ยิงได้ไกลๆ บินเร็ว บรรทุกเยอะ บรรทุกได้นาน ส่วน Gripen เด่นในเรื่องขึ้นลงบนถนนได้ ซ่อมในสนามรบได้ คล่องตัวสูง บินต่ำได้ดี เติมน้ำมัน บรรจุจรวดได้ภายใน สิบ นาที Data Link ขั้นเทพ ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงก็ต่ำกว่ามาก แล้วแบบไหนเหมาะกับไทย มิกว่ามันขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์ของประเทศนะครับ ถ้าเน้นรบหนัก บรรทุกเยอะ มีฐานบินใหญ่พร้อมดูแล F-16 คือเหมาะมาก แต่ถ้าเน้นบินแบบกระจาย ไม่ต้องใช้ฐานใหญ่ ซ่อมง่าย เติมน้ำมันไว ใช้เทคโนโลยีเพื่อชดเชยงบที่จำกัด Gripen คือคำตอบ สรุปง่ายๆ F-16 คือนักรบมากประสบการณ์ Gripen คือนักรบสมองกลแห่งยุคใหม่ F-16 เหมือนกระบะเทอร์โบที่ลากได้ทุกสนาม ส่วน Gripen เหมือนรถซิ่งอัจฉริยะที่ขับฉลาดสุดในสนาม แล้วข่าวดีก็คือกองทัพไทยเนี่ยมีทั้งสองลำอยู่แล้ว เราไม่ต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพราะเรากำลังใช้ยุทธศาสตร์ผสมที่ทั้งแรงและฉลาดไปพร้อมกันครับ สุดท้ายมิกขอแถมอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังพูดถึงกันอยู่ทุกวันนี้ครับ นั่นคือ MiG ยี่สิบเอ็ด Fishblade ของกัมพูชา MiG ยี่สิบเอ็ด เนี่ยถูกสร้างในยุคสงครามเย็นและครั้งหนึ่งอ่ะก็เคยครองน่านฟ้าเกือบครึ่งโลก MiG ยี่สิบเอ็ด Fishblade เครื่องบินขับไล่จากสหภาพโซเวียตที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของฝั่งคอมมิวนิสต์เลยครับ มาดูข้อมูลพื้นฐานก่อนของ MiG ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะ ชื่อเต็มว่ามิโคยัน กูเลวิช MiG ยี่สิบเอ็ด มีรหัสนาโต้ว่า Fishblade มันเริ่มบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า และเข้าประจำการจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ผลิตโดยสหภาพโซเวียตและถูกส่งออกไปมากกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราด้วย ยอดการผลิตทั้งหมดเนี่ยทะลุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลำ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ผลิตเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แล้วกัมพูชาล่ะ ใช้ MiG ยี่สิบเอ็ด ด้วยเหรอ ใช่ครับ กัมพูชาเนี่ยเคยมี MiG ยี่สิบเอ็ด ใช้งานจริง โดยเริ่มได้รับมาประมาณช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในตอนนั้นกัมพูชาอยู่ฝั่งเดียวกับเวียดนาม และได้รับการสนับสนุนจากทั้งเวียดนามและสหภาพโซเวียต เครื่องเหล่านี้ถูกใช้เพื่อคุ้มครองน่านฟ้าและตอบโต้กลุ่มต่อต้านเขมรแดง บางลำเนี่ยถูกใช้เพื่อฝึกนักบิน บางลำก็ติดอาวุธจริงและพร้อมรบเต็มรูปแบบ ปัจจุบันยังมีอยู่ไหม ไม่มีแล้วครับ MiG ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาเนี่ยถูกปลดประจำการไปนานแล้ว ด้วยเหตุผลหลักๆคือไม่มีงบซ่อม ไม่มีอะไหล่ นักบินขาดแคลน เครื่องเริ่มเก่าเกินไป ใช้งานไม่คุ้ม ทุกวันนี้กัมพูชาแทบไม่มีฝูงบินขับไล่เหลืออยู่แล้ว มีแค่เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด กับเครื่องบินลำเลียงเบาๆเท่านั้น สมรรถนะของ MiG ยี่สิบเอ็ด Fishblade ความเร็วสูงสุดเนี่ยมัค สองจุดศูนย์ห้า ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัศมีปฏิบัติการประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เมตร อาวุธมีอะไรบ้าง อาวุธก็มีปืนกล ยี่สิบสาม มม จรวดอากาศสู่อากาศ ระเบิดธรรมดา จุดเด่นก็คือบินเร็วมาก ราคาถูก สร้างเยอะ และบำรุงรักษาง่าย แต่มีข้อเสียใหญ่ๆ คือเรดาร์ล้าสมัย บินได้ใกล้ และถ้านักบินไม่เชี่ยวเนี่ยตกง่ายครับ แล้วไทยล่ะ เคยมี MiG ยี่สิบเอ็ด ไหม ไม่เคยครับ ประเทศไทยอยู่ฝั่งอเมริกา เลยใช้เครื่องตระกูล F Series เช่น เอฟ ห้า F-16 มาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ประเทศเพื่อนบ้านเราที่เคยใช้ MiG ยี่สิบเอ็ด ก็ได้แก่ ลาว เวียดนาม แล้วก็กัมพูชาครับ ทั้งหมดเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตในอดีต สรุปสั้นๆนะครับ MiG-21 คือนักรบแห่งยุคสงครามเย็น เครื่องบินที่เล็ก เร็ว ทน และราคาถูก ถูกผลิตเยอะมากจนกลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพคอมมิวนิสต์ทั่วโลก แม้วันนี้มันจะถูกปลดประจำการไปแล้ว แต่ตำนานของ MiG-21 เนี่ยยังคงอยู่ ในฐานะเครื่องบินขับไล่ที่สร้างอิทธิพลมากที่สุดรุ่นหนึ่งในประวัติศาสตร์ เครื่องบินรบของกัมพูชา Cambodian Air Force หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วกัมพูชามีเครื่องบินรบไหม มีเยอะแค่ไหน วันนี้มิกสรุปให้ฟังแบบกระชับตรงประเด็นเลยนะครับ เริ่มจากภาพรวมก่อน กัมพูชาเนี่ยไม่มีฝูงบินรบที่ทันสมัยเหมือนประเทศใหญ่ อย่างไทย เวียดนาม หรืออินโดนีเซีย เพราะงบประมาณทางทหารของเขาอ่ะค่อนข้างจำกัด และเน้นใช้กองทัพอากาศเพื่อความมั่นคงภายในมากกว่า รายชื่อเครื่องบินรบของกัมพูชาที่เคยมีและยังใช้งานอยู่ตอนนี้ก็มี หนึ่ง เครื่องบินขับไล่เฉิงตู เจ เจ็ด เครื่องบินจีนที่ลอกแบบมาจาก MiG-21 ของโซเวียต มีรายงานว่าเคยประจำการอยู่ แต่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยไม่ชัดเจนว่ายังใช้อยู่หรือเลิกใช้ไปแล้ว สอง MiG-21 รุ่นดั้งเดิมจากโซเวียต เป็นเครื่องบินขับไล่ที่เคยใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงสงครามเย็น ปัจจุบันเนี่ยน่าจะเลิกใช้งานแล้ว เพราะอายุการใช้งานเนี่ยมากเกินไป สาม แอล สามสิบห้า Albatros จากเช็ก ใช้ในภารกิจฝึกบิน บางลำเนี่ยใช้ปฏิบัติการเบาๆเช่นลาดตระเวน เครื่องนี้ยังคงเห็นใช้งานอยู่บางส่วนครับ สี่ เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ยังใช้งานอยู่จริงในปัจจุบัน รองรับภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดินและการเคลื่อนย้ายกำลังพล สรุปชัดๆเลยครับ กัมพูชาเนี่ยไม่มีเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เช่น F-16 เอส ยู สามสิบ หรือ เจ สิบ มีแต่เครื่องบินรุ่นเก่าและเฮลิคอปเตอร์เป็นหลัก การใช้งานก็ยังคงเน้นด้านการฝึกบิน ลาดตระเวน และสนับสนุนภาคพื้นดินมากกว่าการรบโดยตรง จะว่าไปการที่กัมพูชาไม่มีฝูงบินไฮเทค อาจจะสะท้อนว่าเขาโฟกัสกับความมั่นคงภายในมากกว่าการเตรียมการรบกับใครนะครับ ถ้ามีอัปเดตใหม่ๆ เช่นการซื้อเครื่องบินล็อตใหม่ หรือการฝึกบินกับประเทศพันธมิตรเนี่ยมิกจะมาอัปเดตให้รู้ก่อนใครเลยครับ มาถึงคำถามสุดท้ายคำถามสำคัญท้ายคลิปนะครับ อยากเป็นนักบิน F-16 หรือ Gripen เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ต้องเริ่มยังไง สำหรับใครที่เคยแหงนมองท้องฟ้าแล้วฝันว่าสักวันเนี่ยเราจะได้ขึ้นไปอยู่บนนั้น โดยเฉพาะถ้าใครอยากเป็นนักบินขับไล่ F-16 หรือ Gripen ของกองทัพอากาศไทย มิกมีคำแนะนำครับ ว่าต้องเรียนอะไร เตรียมตัวยังไง และเส้นทางจริงๆมันเป็นยังไงกันแน่ เริ่มจากคำถามง่ายๆ นักบิน F-16 หรือ Gripen ต้องเป็นใคร คำตอบคือคุณต้องเป็นนักบินกองทัพอากาศครับ ไม่ใช่นักบินธรรมดา แต่ต้องเป็นนักบินรบที่เรียกกันว่านักบินขับไล่ ซึ่งคือกลุ่มหัวกะทิของกองทัพเลยครับ และเส้นทางการเป็นนักบิน F-16 หรือ Gripen นะ เริ่มต้นจากสถาบันเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย นั่นก็คือโรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช ชื่อเดิมโรงเรียนนายเรืออากาศ เส้นทางหลักคือสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารระดับมัธยมปลาย ม สี่ ถึง ม หก ต้องมีผลการเรียนดี สายวิทย์คณิต ผ่านสอบข้อเขียน ตรวจร่างกาย ว่ายน้ำ ทดสอบสมรรถภาพ และสุดท้ายก็ต้องผ่านการสอบสัมภาษณ์ เมื่อสอบติดเตรียมทหารเนี่ย สายอากาศเนี่ย เรียนในโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย สามปีนะครับ แล้วก็ต่อเข้าโรงเรียนนายเรืออากาศอีกสี่ปี จบออกมาเป็นว่าที่เรืออากาศตรี แล้วต้องผ่านการคัดเลือกเข้าฝึกเป็นนักบินขับไล่ เส้นทางนักบินขับไล่ เริ่มจากบินเครื่องฝึกเล็ก เช่น พี ซี เก้า หรือ ดี เอ สี่สิบสอง ถ้าผลการฝึกดีมีความสามารถโดดเด่น จะได้คัดเลือกขึ้นฝึกเครื่องบินรบ เช่น เอฟ ห้า F-16 หรือ Gripen ใช้เวลาเรียนรู้ฝึกจำลอง ฝึกบินจริงหลายร้อยชั่วโมง ต้องสอบผ่านทุกขั้นตอนถึงจะได้ฝึกเครื่องบินรบจริงนะครับ คุณสมบัติที่ต้องมีเนี่ย สายตาต้อง ยี่สิบ ยี่สิบ ไม่สั้นไม่เอียง ร่างกายแข็งแรงมาก ทนแรงจีได้ สมาธิดี จิตใจมั่นคง กล้าหาญกล้าตัดสินใจ มีระเบียบวินัยสูงและทำงานเป็นทีม มีจิตวิญญาณผู้พิทักษ์น่านฟ้าไทย ถ้าไม่เข้าเตรียมทหารได้ไหม มีอีกเส้นทางหนึ่งครับ คือจบปริญญาตรีแล้วสอบเป็นนักบินกองทัพอากาศโดยตรง แต่น้อยมากและโอกาสเป็นนักบินขับไล่จะต่ำกว่ามากๆจริงๆ ส่วนใหญ่เส้นทางหลักก็คือสอบเข้าเตรียมทหารในเรืออากาศครับ สรุปส่งท้าย ถ้าใครอยากบิน F-16 หรือ Gripen เนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่มันเริ่มจากการตั้งเป้าตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ม.ต้นหรือม.ปลาย ถ้าคุณมีใจฝัน มุ่งมั่น ซ้อมสอบตั้งแต่วันนี้ มิกเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะได้เป็นนักบินที่บินอยู่เหนือเส้นขอบฟ้าจริงๆครับ หากคุณชอบคลิปนี้ มิกฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับน้องๆที่มีความฝันอยากเป็นนักบินด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปของโปรเจกต์ สามร้อยหกสิบห้า วันสร้างตัวตนครับ